อุ๊ย อีพีอีเลียน หลบก่อน ทุกคนคือตอนนี้ผมเจอ อ่า ผมเล่นถึงด่านสามนะครับ อันนี้อยู่ด่านสาม กำลังจะเคลียร์ด่านสามครับ แล้วผมเจอนาฬิกาสองหมื่น อีเอเลียน มันดักทางกลับผมอ่ะ ผมจะกลับไงอ่ะ ปืนยาสลบก็ไม่มี อ่า ก่อนที่จะมาถึงด่านสามอ่ะ ไปช็อปใช่ไหม ผมเจอปืนลูกซองเว้ย แต่ราคาแม่ง เจ็ดหมื่นเก้า ผมมีหกหมื่นไม่พอครับ ต้องฟาร์มไปเยอะๆแหละ แล้วอีผีเอเลี่ยนนี่มันเฝ้าอยู่แถวเนี้ย ผมจะเอานาฬิกาไปได้ไหมเนี่ย แล้วค่อยมาเอาแล้วกัน คือเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ ตอนไม่ไลฟ์เนี่ย สบายๆเลย ดูสิ ไม่รู้สึกหน่วงๆแหลกๆอะไรเลย แต่ถ้าไลฟ์นี่ถึงด่านสามก็คือเริ่มกระตุกแล้วนะครับ แต่นี่ก็คือลื่นๆเลย อืม เฮ้ย เปิดดีๆสิเฮ้ย น่าจะไปแล้วใช่ไหม ไปแล้ว โอเค ได้เวลาของเรา อุ้ย ระวัง เหลือหมื่นเก้าแล้ว เบาๆนะ อุ้ย เอาติด เอา ชิบหาย ติด ได้อยู่ ว่าต้องตั้งก่อน โอเค ตั้งอะไรอะต้องวางแนวนอนอย่างนี้ แล้วเราก็จับอย่างนี้ ทางแคบๆเนี่ยไปยาก อืม อุ้ย ผมว่าพัง มันติดอะ การของแตกก็ไม่มี เอ้า เอ้า แล้วบลูทูธ บลูทูธเป็นไรเนี่ย เฮ้ย กลับมาก่อน อย่าเพิ่งล่วงตอนนี้ โอ้โห จากสองหมื่นเหลือหมื่นเดียวแล้วตอนเนี้ย มันยาวอ่ะ มันติดแล้วห้องมันก็แคบๆทั้งนั้น ไม่ได้ ไม่ผ่าน ถึงพอดีเนี่ย เวลาจับต้องตั้งดีๆ โอ้โห เงินทอนร้อยหนึ่ง อุ๊ย อ้าว อ้าว อย่างนี้ก็ตายได้เหรอ What the fuck ไอ้เหี้ย กูเหนื่อย